พระธรรมมลโกการหย่าร้างพระธรรมมลโกบทที่สิบจากที่นั่นพระเยซูเสด็จไปยังแคว้นยูเดียและอีกภากของแม่น้ำจอแดนฟูมงชนมากมายหลายกลุ่มติดตามพระองค์มาอีกและพระองค์ทรงสั่งสอนพวกเขาเหมือนเช่นเคยฟาริสีบางคนมาทดสอบพระองค์ โดยทูลถามว่าผิดบัญญัติหรือไม่ที่ผู้ชายจะขออย่าพระองค์ตรัสว่าโมเสสได้สั่งไว้ว่าอย่างไรพวกเขาทูลว่าโมเสสอนุญาตให้เขียนหนังสืออยาและส่งพระยาไปพระเยซูตรัสว่าเพราะพวกท่านใจแข็งกระด้างโมเสสจึงเขียนบทบัญญัติข้อนี้ให้ แต่เริ่มแรกในการทรงสร้างนั้นพระเจ้าทรงสร้างชายและหญิงเพราะเหตุนี้ชายจึงละจากปิดามันดาของตนไปรักใคร่ผูกพันกับภรรยาและทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกันดังนั้นเขาจึงไม่ได้เป็นสองอีกต่อไปแต่เป็นหนึ่งเดียวฉะนั้นที่พระเจ้า ทรงผูกพันเข้าด้วยกันแล้วอย่าให้มนุษย์แยกจากกันเลยเมื่อกลับเข้าไปในบ้านอีกเหล่าสาวกทูลถามพระเยซูถึงเรื่องนี้พระองค์ทรงตอบว่าผู้ใดอย่าภรรยาไปแต่งงานกับหญิงอื่นก็ล่วงประเวณีต่อนานและหากนางอย่าจากสามีแล้วไปแต่งงานกับชายอื่น นางก็ร่วงประเวณีพระเยซูกับเด็กเล็กๆประชาชนพาเด็กเ,กเล็กๆมาเฝ้าพระเยซูให้ส่งแต่ต้องแต่เราสาวกตำหนิพวกเขาเมื่อพระเยซูทรงเห็นก็ไม่พอพระทัยตรัสกับพวกเขาว่าจงให้เด็กเ,กเล็กๆมาหาเราอย่าขัดขวางเขาเลย เพราะอาณาจักรของพระเจ้าเป็นของคนที่เป็นเช่นเด็กเล็กๆเหล่านี้เราบอกความจริงแก่ท่านว่าผู้ใดไม่รับอาณาจักรของพระเจ้าเหมือนเด็กเล็กๆผู้นั้นจะไม่มีวันได้เข้าในอาณาจักรของพระเจ้าเลยและพระองค์ทรงอุ้มเด็กๆวางมือบนพวกเขาและอวยพรให้เสรษฐีหนุ่ม ขณะพระเยซูเสด็จออกไปชายคนหนึ่งวิ่งเข้ามาคุกเข่าต่อหน้าพระองค์ทูลถามว่าท่านอาจารย์ผู้ประเสริฐข้าพระเจ้าจะต้องทำอย่างไรบ้างจึงจะได้ชีวิตนิรันดร์พระเยซูทรงตอบว่าทำไมท่านจึงว่าประเสริฐ นอกจากพระเจ้าแล้วไม่มีใครอื่นที่ประเสริฐท่านก็รู้บทบัญญัติที่ว่าอย่าฆ่าคนอย่าร่วงประเวณีอย่าลักขโมยอย่าเป็นพยานเท็จอย่าช่อโกงจงให้เกียรติบิดามารดาของตนเขาทูลว่าท่านอาจารย์ทั้งหมดนี้ข้าพระเจ้าถือปฏิบัติตั้งแต่เด็ก พระเยซูทรงมองเขาทรงรักเขาและตรัสว่าท่านยังขาดอยู่อย่างหนึ่งจงไปขายทุกสิ่งที่มีแจกจ่ายให้คนยากจนแล้วท่านจะมีทรัพย์สมบัติในสวรรค์จากนั้นจงตามเรามาเขาได้ยินเช่นนั้นก็น่าสลดออกไปด้วยความทุกข์ เพราะเขาร่ำรวยมากพระเยซูทรงมองไปรอบๆแล้วตรัสก,กับเหล่าสาวกว่ายากนักที่คนรวยจะเข้าอาณาจักรของพระเจ้าเหล่าสาวกแปลกใจในพระดํารัสแต่พระเยซูตรัสอีกว่าลูกเอ๋ยยากยิ่งนักที่จะเข้าอาณาจักรของพระเจ้าให้อูดลอดรูเข็มยังง่ายกว่า ที่คนรวยจะเข้าในอาณาจักรของพระเจ้าเราสาวกก็ยิ่งประหลาดใจพูดกันว่าถ้าเช่นนั้นใครจะรอดได้พระเยซูทรงมองดูพวกเขาและตรัสว่าสำหรับมนุษย์ก็เป็นไปไม่ได้แต่สำหรับพระเจ้าทุกสิ่งเป็นไปได้เปโตทูลว่าถ้าพระองค์ทั้งหลาย ได้ละทุกสิ่งมาติดตามพระองค์พระเยซูตรัสตอบว่าพวกเราบอกความจริงแก่ท่านว่าผู้ใดละบ้านหรือพี่น้องชายหญิงหรือบิดามารดาหรือลูกๆหรือไร่นาเพื่อเราและข่าวประเสริฐจะได้รับผลตอบแทนร้อยเท่าในยุคนี้ไม่ว่าบ้านพี่น้อง พี่น้องชายหญิงบรรดาลูกไรนารวมทั้งการขมเหงและในยุคหน้าจะได้ชีวิตนิรันดร์แต่หลายคนที่เป็นคนต้นจะกลับไปเป็นคนสุดท้ายและคนสุดท้ายจะกลับไปเป็นคนต้นทรงพยากรณ์อีกว่าจะต้องสิ้นพระชน พวกเขากำลังเดินทางขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็มโดยมีพระเยซูทรงนำหน้าและเหล่าสาวกประจใจส่วนคนที่ตามมารู้สึกกลัวอีกครั้งหนึ่งที่พระเยซูทรงพาสาวกทั้งสิบสองคนเลี่ยงออกมาและทรงบอกถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดแก่พระองค์ว่า พวกเรากำลังขึ้นไปอย่างกรุงเยรูซาเลม็มและบุตรมนุษย์จะถูกทรยศมอบให้พวกหัวหน้าปุโรหิตกับธรรมจารย์พวกเขาจะตัดสินประหารพระองค์และจะมอบพระองค์ให้คนต่างชาติผู้จะเยาะเย้ยพระองค์และทมน้ำลายรดพระองค์โบยตีพระองค์และฆ่าพระองค์เสีย แล้วหลังจากนั้นสามวันพระองค์จะเป็นขึ้นจากตายคำทูลขอของยากอบกับยอนแล้วยากอบกับยอนบุตรชายของเซเบ,บดีมาทูลพระเยซูว่าพระอาจารย์ข้าพระองค์ทั้งสองปรารถนาให้พระองค์ทำตามคำขอของข้าพระองค์ พระองค์ตรัสว่าท่านอยากให้เราทำอะไรให้เขาทูลว่าเมื่อพระองค์ทรงพระสิริขอให้ข้าพระองค์คนหนึ่งนั่งเบื้องขวาและอีกคนหนึ่งนั่งเบื้องซ้ายของพระองค์พระเยซูตรัสว่าท่านไม่รู้ว่ากำลังขออะไรถ้วยที่เราดื่มท่านดื่มได้หรือ ปฏิสมาที่เรารับท่านรับได้หรือเขาทูลว่าได้พระเจ้าค่ะพระเยซูตรัสว่าท่านจะได้ดื่มจากถ้วยที่เราดื่มและรับปฏิสมาที่เรารับแต่ไม่ใช่เราที่จะจัดให้ใครนั่งซ้ายมือหรือขวามือของเรา แต่ที่นั่นเป็นของผู้ที่ทรงเตรียมไว้แล้วเมื่อสาวกอีกสิบคนได้ยินเรื่องนี้ก็ไม่พอใจอยากอบกับย่อนพระเยซูทรงเรียกเหล่าสาวกมาพร้อมหน้ากันและตรัสว่าท่านทั้งหลายรู้อยู่ว่าบุคคลที่ถือกันว่าเป็นผู้ปกครองของคนต่างชาติย่อมเป็น เจ้าเหนือเขาและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ก็ใช้อำนาจเหนือพวกเขาแต่สำหรับพวกท่านไม่เป็นเช่นนั้นตรงข้ามใครอยากเป็นใหญ่ในพวกท่านผู้นั้นต้องรับใช้พวกท่านและผู้ใดใคร่จะเป็นเอกต้องยอมเป็นทาสของคนทั้งปวงเพราะแม้แต่บุตรมนุษย์ก็มิได้มาเพื่อรับการปรนิบัติ แต่มาเพื่อปนิบัติและประทานชีวิตของพระองค์เป็นคำไทยสำหรับคนเป็นอันมากชายตาบอดบาทิเมอัตมองเห็นได้จากนั้นพระเยซูกับเหล่าสาวกมาอย่างเมืองเยริโคพร้อมกับฝูงชนมูใหญ่ ขณะก,กำลังจะออกจากเมืองชายตาบอดคนหนึ่งชื่อบาชิเมอดคือบุตรทิเมอดนั่งขอทานอยู่ริมทางเมื่อได้ยินว่าพระเยซูแห่งนาซาเรสเสด็จมาเขาก็ร้องว่าพระเยซูบุตรดาวิดเจ้าข้าเมตตาข้าพระองค์ด้วยเถิดหลายคนตำหนิและบอกให้เขาเงียบ แต่เขายิ่งร้องดังขึ้นว่าบุตรดาวิดเจ้าข้าเมตตาข้าพระองค์ด้วยเถิดพระเยซูทรงหยุดและตรัสสั่งว่าจงเรียกเขามาผู้คนจึงบอกชายตาบอดว่าจงชื่นใจเถิดลุกขึ้นพระองค์กำลังเรียกเจ้าเขาก็สลัดผ้าห่มทิ้งลุกพรวดขึ้นและไปหาพระเยซู พระองค์ตรัสถามเขาว่าท่านต้องการให้เราทำอะไรให้ชายตาบอดนั้นทูลว่ารับบีข้าพระองค์อยากมองเห็นพระเยซูตรัสว่าไปเถิดความเชื่อของท่านทำให้ท่านหายแล้วทันใดนั้นเขาก็มองเห็นและได้และตามพระเยซูไปตามทาง